โอ้นี่คุณคิดถึงผมขนาดตามหาผมถึง คุณตบผมทำไมอะ
ฉันไม่น่าเชื่อใจนายตั้งแต่แรกเลย
เดี๋ยวใจเย็นคุณนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ คลิปนี้ผมอธิบายได้นะแอม
เลว
แอมคุณฟังผมอธิบายก่อนคือจริงๆแล้วมัน แอม แอม แอมมาคุยกันก่อนได้ไหมเนี่ยแอม มาคุยกันก่อนสิแอม แอม แอมคุณฟังผมอธิบายก่อนแอม
น้อยๆครับ อะไรลูก
กูว่า เป็นเรื่องของหัวใจแล้วว่ะ ปล่อยน้อยๆเข้าไปเถอะ
แอมมาคุยกันก่อนแอมแอมคุยกันก่อนคุยให้เรื่องก่อนสิแอมแอมแอมฟังผมอธิบายก่อนแอม
ไม่
ฟังผมอธิบายก่อนคุยกันก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนาย นายมันเลว นายตั้งใจมาทำร้ายพวกฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
คุณเห็นฉันโง่มากเหรอ
ไม่
แล้วเรื่องที่ไฟตกใส่สาธิตอ่ะ ฉันรู้นะ ว่าเป็นฝีมือของพวกนาย
เรื่องนั้นผมอธิบายได้นะแอมคือว่า
มีตั้งใจอีกแล้วสิ แล้วที่นายบอกว่าชอบฉันอะ ไม่ตั้งใจด้วยหรือเปล่า นี่นายเห็นฉันเป็นอะไร นายคิดว่าฉันเป็นของเล่นเหรอถึงได้มาเล่นกับความรู้สึกฉันแบบนี้
แอมแอมคุณใจเย็นๆก่อนมันไม่ใช่แบบนั้นนะแอม
หยุด
แอมแอม
คนที่น้องฮักหลายคือคนที่ร้ายที่สุด ความฝันต้องพังต้องหยุด ยังแต่น้ำตา
ผมรักคุณ ผมรักคุณมากด้วย
ใบหน้าแม่พ่อนี่ท่อก็สอผ้าควันกินดอง พังลงกับมองแนมบ่เนปองสิย่างสิไป คือปล่อยน้องทิมกลางทางสิสู่สิสร้างกับไผ ฝันที่เฮาวาดไว้
เร็ว
สุดท้าย ตั้งแต่น้ำตา